สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เฟรมอีกแล้วนะคะ ในช่องเฟรม Item Unbox นะคะ วันนี้นะคะพี่เฟรมก็จะได้มารีวิวนะคะ มารีวิวกับสินค้าตัวนี้เลยค่ะแทนแทน Numju นะคะ มีน้องๆถามมาเยอะเนาะแล้วไม่มีเวลามารีวิวเลย ตอนนี้มารีวิวให้ดูนะว่ามี เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ออกมาใหม่โฉมใหม่เป็นแบบนี้เป็นแบบซองด้วยนะคะ ล่าสุดทำแบบซองด้วยนะคะ เรามาดูแบบกระปุกกันก่อนเลยนะคะ Numju นะคะ ถามว่า Numju เป็นอะไรเป็นโลชั่นนะคะบำรุงผิวหน้าและผิวกายได้เลยนะคะ ตัวนี้สารสกัดนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากเกาหลีใต้ค่ะ ได้ระบุไว้นะคะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส ผิวนุ่ม ชุ่มชื่น เรียบเนียน จุดด่างดำจางลงนะคะอ่ะก็ช่วยง่ายๆเลยสำหรับคนที่อยากอ่า ให้แบบตามตัวมีจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ Numju นะคะ ตัวนี้ค่ะ มีส่วนผสมเนาะ สกัดจากเพชรแท้บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็สารสกัดจากดอกไม้สี่ชนิดนะคะบำรุงผิว ปรับสภาพผิวนะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ขาวดูเป็นธรรมชาติและหอมกลิ่นตัวหอมเท่านั้นเองค่ะกลิ่นตัวหอมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะะมาดูข้างในกันนะคะ อ่าต้องบอกเลยมีหมายเลขจดแจ้งถูกต้องนะคะ หมายเลขนี้เลยนะคะหมายเลขถูกต้องนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยเลยนะคะ เทรนเทรนเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นอันนี้เลยมีอย่างนี้มุ้งมี กระปุกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ เรามาดูข้างในกันนะคะ ข้างในค่ะเปิดฝามาแล้วนะคะ จะมีตัวปิดตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็เปิดตรงนี้ขึ้นมามีดึงด้วยนะคะ อ่าดึงค่ะดึงออกมา เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะชมพูแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็ดูสัมผัสเนื้อครีมให้นะคะอ่าตัวนี้นะคะ เนื้อครีมที่เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เฟรมลองทาดูเดี๋ยวทาที่แขนเลยเนาะอ่าตัวนี้ ในการทาแล้วรู้สึกว่า ไม่หนืดค่ะโอเคแต่ก็ไม่เหลวมากนะคะก็คือทาแล้วรู้สึกว่าโอเคซึมตัวได้ดี กลิ่นหอมค่ะกลิ่นหอมอ่อนๆหวานๆน่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเอ่อ เขาบอกว่าทาได้ตอนไหนบ้างนะ เช้าและก่อนนอนได้เลยใช่ไหม เขาบอกว่าใช้ทาบนใบหน้าและลูบไล้ทั่วเรือนร่างเป็นประจำ ใช้ได้บ่อยตามต้องการ อ๋อ หมายความว่าทาได้เลยทั้งกลางวันและกลางคืน ตื่นเช้ามาอาบน้ำเสร็จทาเลย ระหว่างวันรู้สึกอยู่ในห้องแอร์แห้งๆ รู้สึกผิวแห้งเราก็ทาแบบนี้เลยเนาะ ก็ทาเนี่ย พี่ฟิล์มก็ทาให้เลย กลิ่นหอมค่ะ อ่า กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากเลย ก็ได้ไปดู อ่า อย่างพี่เฟรมมีร้านค้าใช่ไหมคะ หน้าร้านก็คือนัมจูก็คือมาก่อนเลย โซเชียลก็มาแรงนะคะ มีรีวิวลูกค้าเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนลูกค้าที่ใช้ก็คือผลตอบรับได้ดีค่ะ พี่เฟรมลองไปใช้ดูสักพักหนึ่งละ แต่พี่เฟรมเป็นคนขี้เกียจทาครีมเนาะ เบื้องต้นก็คือ เออ ทาแล้วรู้สึกแบบเหมือนที่บอกคือ รู้สึกว่า เฮ้ย มันหอม หอม เราทาแล้วก็ห้องนอนเราก็มีกลิ่นหอมเลยนะคะ พี่เฟรมเป็นคนชอบทาที่เวลาผิว เวลาอาบน้ำเสร็จยังเช็ดตัวยังไม่แห้งแล้วชอบทาแบบนี้เลยนะ ถ้าไม่ใช้ oil หรืออะไรใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็คือหรือถ้าทา oil ก็ทาตัวนี้ตามได้เลยนะคะ พูดเร็วไปไหมเนาะ <laughs> กลัวตัวเองจะพูดเร็วไป <laughs> พูดเร็วไปหรือเปล่า จะพยายามพูดช้าขึ้นนะคะ คลิปแรกๆเลยไปดูคลิปแรกๆของพี่เฟรมเลยนะคะ พูดแบบ เหมือนคนพูดไม่ชัดอะเออ คลิปหลังๆมานี้ก็จะพยายามให้พูดให้ชัดขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีทางเลือกใหม่นะคะ ให้กับ คนที่แบบจะเดินทางหรือว่าอยากทดลอง อยากแค่ลอง นี่ทาไม่หยุดเลยนะคะ แปลว่าใช้ดีใช่ไหมทาไม่หยุดเลย อ่า นี่นะคะ อยากทดลอง อยากใช้ดูนะคะ ก็จะมีแบบซองค่ะ หรือว่าคนอยากซื้อเป็นกล่องกล่องนึงนะคะ ก็จะอยู่ที่มีกี่ซองเนี่ย หาตรงรอบๆแล้วจะงง มีทั้งหมดนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ ซองนะคะ ตัวนี้นะคะ สิบ ซองนะคะ ค่ะ แบบซองนะคะ อันนี้คือแบบซองนะคะ ปริมาณหนึ่งซองมี ยี่สิบห้า กรัม พกง่าย แล้วก็มีฝาปิดด้วยหมุนแบบนี้นะคะ เปิดง่ายมาก ปิดล็อกเกลียวได้ดีมาก ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่ะ เปิดแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวพี่เฟรมรีวิวให้ เดี๋ยวพิสูจน์ให้เลยเหมือนกันหรือเปล่า บางคนจะบอกว่าซื้อแบบซองไม่เห็นจะเหมือนแบบกระปุก ซื้อแบบซอง หรือซื้อแบบกระปุกไม่เหมือนแบบซองเลย นี่มาเทียบกันให้เห็นเห็นเลยนะคะ อ่า เนื้อครีมทุกอย่าง สีเหมือนกันนะคะ เนื้อสีเหมือนกัน กลิ่นเหมือนกันนะคะ อ่ะ นี่นะคะ แล้วเราจะมากลึง เอามาพรึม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  แล้วก็ซึมง่ายเหมือนกัน คืออันเดียวกันค่ะ ทุกอย่างคือเขามาจากโรงงานเดียวกันนะคะ อ่า อาจจะแบบว่าเล็ก มันแบบซองเล็ก มันไม่เท่ากันเวลาจก เขาเรียกว่าจก อ่ะ มันอาจจะได้มากได้น้อยต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ตรงหน้าข้อศอกนะคะ ทาไปเยอะๆค่ะ นี่คนเริ่มมีอายุเยอะก็ต้องทาเยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ จะแบบซองหรือว่ากระปุก คืออันเดียวกันค่ะ สรุป เหมือนกันนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เฟรมต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ จบเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามแล้วก็ Subscribe ของพี่เฟรมด้วยนะคะ Subscribe หรือตัดตะไคร้ไม่รู้นะคะ ขอให้กดติดตามพี่เฟรมกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เราจะได้เจอกันคลิปต่อๆไปนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะะวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่เฟรมต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย